สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ เพื่อที่จะดูดอกนะคะ เราจะปลูกลงกระถางนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูสูตรดินปลูกก่อนนะคะ ดินปลูกเนี่ยก็มีหลายสูตรนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มุมเกษตรก็จะใช้สูตรง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะ หาได้ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดส่วนผสมก่อนเนาะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีดินร่วน <coughs> 2ส่วนนะคะ แต่ว่ามุมเกษตร ไม่มีดินร่วนนะคะ ก็จะใช้เป็นดิน ดินอะไรนะ ดินถุงสำเร็จนะคะ2ส่วนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีดินที่สวนอยู่แล้วอะที่แบบเป็นดินทั่วๆไปนะคะ ดินร่วนยิ่งดีนะคะ ก็ใช้เป็นดินอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่มุมเกษตรไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นดินถุงผสมนะคะ ที่เขาผสมสำเร็จแล้วว่า2ส่วนนะคะ แล้วก็ใช้เป็น เพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นทรายนะคะ วันนี้เรามาทำคลิป ปลูกแบบบ้านๆเลยเนาะ เราก็จะใช้เป็นทรายนะคะ1ส่วนนะคะ เพราะว่าว่านสี่ทิศเนี่ยเขาต้องการดินที่ โปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องผสมทรายนะคะ ผสมทราย1ส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก เราจะใช้ปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยเราจะใช้เป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะ แต่วันนี้มุมเกษตรใช้เป็นขี้วัวนะคะ ขี้วัว1ส่วนนะคะ เทเลยแล้วกัน ขี้วัว1ส่วนนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะร่วนก่อนนะคะไม่ใช่สิ ร่อน เขาเรียกว่าร่อนนะคะ ร่อนไปปนกับดินร่วนนะคะ ควรจะร่อนก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้มุมเกษตรก็ไม่ได้ร่อนเนาะ ใส่ลงไป1ส่วนนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เป็นวันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ ที่ใช้วัสดุทั่วไปนะคะ ที่สามารถหาได้ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ มุมเกษตรพยายามที่จะ เขาเรียกว่าทุบนะคะ ในส่วนของ อะไรนะ ขี้วัวนะคะ ที่เขาเป็นก้อนๆ พยายามทุบให้ละเอียดนะคะ แต่ก็ยากเนาะ เราก็ควรที่จะจัดการก่อนที่จะเอามาผสมกันนะคะ ในเมื่อผสมแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอผสมก่อนเนาะ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูหัวของเรานะคะ หัวไม้นะคะ หัวว่านสี่ทิศนะคะ ว่าหัวของเรามีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราก็หากระถางที่พอดีกับเขานะคะ แล้วก็ทีนี้ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องหากระถางที่พอดีกับเขานะคะ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะคะ กระถางที่ดีเนี่ยควรที่จะพอดีกับหัวว่านนะคะ ก็คือเวลาเราปลูกลงไปเนี่ยเหลือขอบนะคะ อย่างน้อยครึ่งนิ้วถึง1นิ้วนะคะ ของมุมเกษตรก็อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะกำลังดีเหมือนกันแหละ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ในกรณีที่เราปลูกเพื่อที่จะคือจะไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ เราควรจะใช้กระถางที่ลึก7นิ้วนะคะ แต่ของมุมเกษตรนี่คือต้องการปลูกเพื่อดูดอกนะคะ จะใช้กระถางที่เล็กกว่านี้นะคะ เล็กๆประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะปลูกเพื่อที่จะดูดอก แล้วก็หลังจากนั้นจะเอาไปปลูกลงดินหรือว่าเปลี่ยนกระถางเพื่อเลี้ยงใบก็สามารถใช้กระถางเล็กๆได้นะคะ และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกระถางที่เราใช้เนี่ยเขาจะต้องมีน้ำหนักนะคะ น้ำหนักมากพอนะคะ ที่จะประคองต้นของเขาไว้นะคะ เพราะว่าว่านสี่ทิศเนี่ย เวลาที่เขามีช่อดอกแล้วก็เขาแทงขึ้นมาเนี่ย คือเขาจะสูงนะคะ สูงแล้วก็ดอกเขาจะใหญ่นะคะ น้ำหนักจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องหากระถางที่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักนะคะ ของช่อดอกของว่านสี่ทิศด้วยนะคะ แล้วก็อย่างมุมเกษตรเนี่ยกระถางเขาก็อาจจะเบาก็จริงนะคะ แต่ว่าจะใช้การรองก้นนะคะ ด้วยหินนะคะ เพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กระถางเซรามิกนะคะ ที่น้ำหนักเขาหนักอยู่แล้วนะคะ รองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่มีหินภูเขาไฟนะคะ สามารถใช้หินภูเขาไฟได้นะคะ แต่ถ้าแบบเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เป็นขุยมะพร้าวได้เนาะ แต่ของมุมเกษตรจะใช้เป็นหินนะคะ เพราะว่ากระถางของมุมเกษตรนี่ค่อนข้างจะน้ำหนักเบานะคะ ก็เลยใช้เป็นหินเพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มุมเกษตรจะใส่เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตรเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่พอดีมุมเกษตรมีพอดีก็เลยว่าจะใส่นิดนึงนะคะ โรยลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ใช้สูตรเสมอนะคะ จ้า จ้ะไว้นี่ก่อนลูก จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ดินลงไปอีกนะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูหัวว่านสี่ทิศนะคะของเรานะคะ ถ้าเป็นว่านสี่ทิศที่มีเปลือกแห้งๆนะคะ เราก็ลอกออกไปให้หมดนะคะ เราควรที่จะลอกเปลือกเขาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเปลือกเนี่ยเวลาที่เขาโดนน้ำเขาก็จะยุ่ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาเปียกน้ำเขายุ่ยเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะเน่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อนะคะ ให้ลามไปที่หัวไม้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราลอกทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือรากของเขานะคะ ในกรณีที่เขามีรากแห้งๆติดมาเนี่ย เราก็ควรที่จะดึงรากเขาออกนะคะ ดึงรากเขาออกให้หมดนะคะ คือตัดส่วนที่แห้งๆออกให้หมดนะคะ ในกรณีที่เขามีรากที่แบบงอกออกมาแล้วเนี่ย ก่อนที่เพื่อนๆจะปลูกนะคะ ควรที่จะเอารากของเขาไปแช่นะคะ ในน้ำนะคะ เฉพาะรากนะ อย่าเอาไปแช่ทั้งหัวนะ เอาจุ่มเฉพาะรากนะคะ อย่างน้อย 15 ถึง 1 ชั่วโมงนะ 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง 15 นาทีถึง 30 นาทีก็พอนะคะ ให้รากเขาอวบน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาปลูกเนาะ แต่ของมุมเกษตรนี่คือเขายังไม่มีราก มุมเกษตรก็จะปลูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เขามีรากเนี่ย เราควรที่จะวางเขาให้รากของเขาห้อยลงไป แล้วก็เราค่อยกลบดินนะคะ แต่ของมุมเกษตรไม่มีนะคะ ก็จะให้เป็นใส่ดินลงไป ประมาณ 1/3 ของกระถางนะคะ กระถางแล้วก็จะวางหัวว่านลงไปแบบนี้นะคะ ต้องให้ดินเนี่ยอยู่ต่ำกว่าขอบกระถางนะคะ นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็กลบดินลงไปนะคะ อย่าให้มิดหัวว่านนะคะ กลบหัวว่านลงไปแค่1/3ก็พอนะคะ ไม่ใช่สิ 2/3นะคะ แล้วก็เหลือให้โผล่พ้นดินออกมาประมาณ1ส่วนนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ากลบให้ถึงแค่ไหล่ของหัวว่านนะคะ ใครที่จะโรยหินก็โรยตอนนี้เลยนะคะ พอเราปลูกเสร็จเราก็โรยหินประดับกระถางนะคะ เขาจะเรียกว่า popper นะคะโรยหินประดับกระถางหรือว่า popper นะคะ แล้วก็วางโรยลงไปให้สวยงามนะคะ เป็นการประดับกระถางเฉยๆนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราวางหัวว่านลึกเกินไปเนี่ย เขาอาจจะเน่าได้นะคะ สูงอีกนิดนึง เขามีโอกาสที่จะเน่าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้หัวเขาโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการปลูกว่านนะคะ แล้วก็วิธีการรดน้ำนะคะ เราจะ รดน้ำโดยที่ไม่ให้เขาโดนหัวนะคะ อย่างมุมเกษตรเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการแช่กระถางนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้วิธีการแช่กระถางก็คือสามารถที่จะ ใช้วิธีการรดน้ำโดยการหยอดน้ำลงไปตรงขอบกระถางข้างๆกระถางนะคะ อย่ารดโดนหัวนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะเน่าได้ เพราะว่าเวลาที่เขาจะเป็นกาบๆแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เขา อะไรนะ เวลาที่เขาขังเนี่ยเขาก็จะแห้งช้านะคะ แล้วก็ทำให้เขาเน่าได้เนาะ แล้วก็ว่านสี่ทิศเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอที่สุดก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังจะให้ดอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสเน่าได้นะคะ แล้วก็การรดน้ำนะ เราจะรดเฉพาะตอนแรกนะคะ ครั้งเดียวตอนที่เราปลูกนะคะ แล้วก็วางเขาไว้นะคะ 7 วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราถึงจะสามารถรดน้ำได้นะคะ ในกรณีที่เราเห็นว่าวัสดุปลูกเนี่ยแห้งแล้วนะคะ เราถึงจะรดน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูการแช่น้ำของมุมเกษตรนะคะ มุมเกษตรจะใช้วิธีการรดน้ำนะคะ โดยการจุ่มกระถางนะคะ ให้เขาค่อยๆดูดน้ำขึ้นมานะคะ ให้ชื้นให้ทั่วกระถางนะคะ แล้วก็เป็นการ หุ้มหัวไม้ ไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดิน ดูดความชื้นลงไปเนี่ย จะทำให้ดินเขาโอบอุ้มหัวว่านของเราไว้นะคะ ให้แน่นขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคที่มุมเกษตรใช้ที่สวนนะคะ แล้วก็ดินควรที่จะยุบนะคะ ตอนที่เรารดน้ำหรือว่าเราแช่กระถางนะคะ ถึงจะดีนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำซึมให้ทั่วก่อนเนาะ พอผ่านไปสักพักนะคะ เขาก็จะซึมจนความชื้นก็จะซึมจนทั่วหน้าดินนะคะ จากนั้นเราก็ยกขึ้นมานะคะ วิธีรดน้ำเนี่ยเพื่อนๆจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการรดน้ำโดยการใช้ ตัวหยอดน้ำนะคะ หยอดข้างๆนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ สำคัญที่เราอย่าให้โดนหัวไม้ก็พอนะคะ ยิ่งถ้าเขามีแผลแบบนี้นะคะ อย่างตรงนี้จะเป็นตำหนิของเขานะคะ เราต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เขามีช่อดอกแล้วนะคะ ในกรณีที่เราต้องการใส่ปุ๋ยนะคะ เราควรที่จะรอให้ว่านเขามีใบออกมาอย่างน้อย2ใบก่อนนะคะ ในกรณีที่เราปลูกหัวไม้ที่ยังไม่มีใบไม่มีช่อดอกมาก่อนนะคะ เราควรที่จะรอนะคะ ให้เขามีใบอย่างน้อย2ใบขึ้นไปนะคะ เราถึงจะสามารถให้ปุ๋ยได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีใบเนี่ย ยังไงเราใส่ปุ๋ยไปก็จะไม่มีประโยชน์นะคะ
ไปไหน
ถ้าในกรณีที่เรายังไม่เห็นช่อดอกนะคะ เราปลูกลงกระถางอย่างน้อย 2-4 อาทิตย์นะคะ เราจะเห็นช่อดอกโผล่ออกมานะคะ แล้วก็หลังจากที่เราปลูก 6-8 อาทิตย์นะคะ หรือว่า 6-8 สัปดาห์นะคะ ประมาณเดือน 2 เดือน 2 เดือนกว่านะคะ เราจะสามารถเห็นดอกของเขาบานนะคะ สำหรับการปลูกว่าน4ทิศเนาะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เราปลูกตั้งแต่เอาหัวลงดินเนี่ย จนกระทั่งเห็นดอกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยเขาจะมา ถ้าหัวใหญ่เขาจะมาประมาณ 3-4 ช่อนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกไซส์ขนาดเล็กเนี่ยเขาอาจจะมาแค่ช่อเดียวนะคะ หลังจากที่เราเอาเขาไปวาง เรารดน้ำเขาจนชุ่มแล้วนะคะ เราก็เอาเขาไปวางไว้ในที่แดดรำไรนะคะ อย่าเอาไปไว้แดดจัดนะ เราควรที่จะเอาไปวางไว้ในพื้นในจุดที่มีแสง แต่ว่าแสงรำไรก็พอนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขามีช่อดอกพร้อมที่จะบานแล้วนะคะ เราสามารถที่จะยกเข้าร่มนะคะ เข้าไปในห้องนะคะ เพื่อที่จะตกแต่งประดับได้ทันทีนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เราปล่อยให้เขาอยู่ในที่ร้อนๆเนี่ยอาจจะทำให้ดอกเขาบานไวแล้วก็หุบไวนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาเขาไปไว้ในที่เย็นๆนะคะ เพื่อที่จะให้ดอกของเขาบานนานๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปวางไว้ในที่เย็นเนี่ยเขาจะบานนานมากนะคะสำหรับว่าน4ทิศนะคะ แล้วก็เมื่อเขาออกดอกเสร็จเราสามารถที่จะเลี้ยงเขาไว้ในกระถางเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเลี้ยงหัวของเขานะคะ เลี้ยงใบแล้วก็เพื่อที่จะให้เขาบำรุงหัวลงหัว เขาเรียกว่าเลี้ยงใบเพื่อที่จะให้เขาลงหัวนะคะ แล้วก็เราจะได้ดูดอกในฤดูกาลหน้านะคะ ในกรณีนี้ก็คือเราควรที่จะใช้กระถางที่ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ในกรณีที่เราใช้กระถางเล็กๆแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะเลี้ยงดูดอกนะคะ เลี้ยงดูดอกเฉยๆนะคะ แล้วพอหมดดอกเราก็เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ให้กระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวยังไงวิธีการบำรุงใส่ปุ๋ยวิธีการบังคับให้ออกดอก เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำคลิปเพิ่มเติมใน โอกาสหน้านะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวิธีการปลูกดอกว่านสี่ทิศนะคะ จริงๆแล้วมีหลายวิธีนะคะ มีวิธีที่เขาใช้พิทมอสกับเพอร์ไลท์ในการปลูกนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเพอร์ไลท์มุมเกษตรมามุมเกษตรก็จะทำวิธีปลูกด้วยพิทมอสกับเพอร์ไลท์ให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เพอร์ไลท์มุมเกษตรหมดก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีการปลูกแบบธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ก็คือใช้ดินผสมทรายแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกนะคะ มาปลูกนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้นะคะ ต้นนี้ก็มีช่อดอกแทงออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใบเขาก็มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรอนะคะ ให้เขาออกดอกนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าใบเขาในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ ปลูกหัวที่ยังไม่มีช่อหรือว่าดอกใบแทงออกมานะคะ ทันทีที่เขามีช่อหรือว่ามีใบแทงออกมาแสดงว่ารากของเขาเดินแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรดน้ำใส่ปุ๋ยได้แล้วนะคะ แต่ระวังอย่าให้รดน้ำจนชื้นแฉะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำชื้นแฉะจนเกินไปเนี่ยจะทำให้หัวว่านของเราเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้น ควรจะรดน้ำแค่อย่างน้อยนะคะ 5-7 วันครั้งนะคะ แต่ในกรณีที่ดินแห้งมาก เราสามารถที่จะ รดน้ำถี่กว่านั้นได้นะคะ สำคัญที่สุดก็คือเน้นย้ำเลยว่าอย่าให้โดนหัวว่านนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากี่สัปดาห์เขาถึงจะออกดอกนะคะสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเขียนแท็กเขียนวันที่นะคะ ชื่อกับวันที่ไว้นะคะ เราจะได้ไม่สับสนว่าเราปลูกเขาวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เขาเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่เคยเลี้ยงว่านสี่ทิศหรือว่ามีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงว่านสี่ทิศวิธีการเลี้ยงนะคะ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ